พัทลุงเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทยที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ดังปรากฏหลักฐานจากการค้นพบขวานหินขัดในท้องที่ทั่วไปหลายอำเภอในสมัยศรีวิชัยราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ พัทลุงเป็นแหล่งที่ได้รับวัฒนธรรมอินเดียในด้านพุทธศาสนาลัทธิมหายานในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เมืองพัทลุงได้จัดตั้งขึ้นอย่างมั่นคงภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ปรากฏชื่อเมืองพัทลุงในกฎหมายพระอัยการนาทหารหัวเมืองพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ระบุว่าเมืองพัทลุงมีฐานะเป็นเมืองชั้นตรีซึ่งนับได้ว่าเป็นหัวเมืองหนึ่งของพระราชอาณาจักรทางใต้ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมดะโตโมกอลชาวมุสลิมที่อพยพมาจากเมืองสาเล่ต้นตระกูลของสุลต่านสุไลมานแห่งเมืองสงขลาได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานค้าขายณเขาหัวแดงแล้วตั้งประชาคมมุสลิมขึ้นปักหลักอยู่ยาวนานจนในที่สุดก็พัฒนาขึ้นเป็นเมืองท่าปลอดภาษีมีเรือสำเภาแวะเข้ามามากมาย ในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการย้ายสถานที่ตั้งเมืองอีกหลายครั้งและได้ยกขึ้นเป็นเมืองชั้นโทในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากอดีตถึงปัจจุบันเมืองพัทลุงได้มีการย้ายเมืองหลายครั้งจนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้ถูกยกให้เป็นจังหวัดพัทลุงด้วยเจตจำนงอันแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนพัทลุงให้ยิ่งใหญ่ที่สุดสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่จะร่วมกันกับประชาชนคนพัทลุงหลอมรวมทุกหัวใจผู้คนเพื่อส่งต่อเมืองที่สมบูรณ์แบบสู่ลูกหลานของเราต่อไปวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเอาประสบการณ์มาสร้างบ้านเมืองเพื่อคนพัทลุงทุกคนนายสาโรจน์สามารถผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเบอร์ห้าปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตการจัดการทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนโยบายและการวางแผนมหาวิทยาลัยทักษิณปริญญาเอกปรัชญาดุษฎีบัณฑิตการบริหารการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาผ่านหลักสูตรอบรมมากมายหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการบริหารงานพัฒนาเมืองมหานครรุ่นที่ห้าหลักสูตร Director Certification Program สมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทย หลักสูตร Smart ซี อี โอ รุ่นที่ สาม หลักสูตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรุ่นที่ หนึ่ง หลักสูตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดรุ่นที่ สิบสาม โดยมีประวัติการทำงานดังนี้ เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์เคยเป็นผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เคยเป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการสื่อสารและโทรคมนาคม สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เคยเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เคยเป็นอนุกรรมาธิการการศึกษา ติดตามตรวจสอบการปฏิบัติงานขององค์การสื่อสาร สารสนเทศ และโทรคมนาคม คณะกรรมาธิการสื่อสารและโทรคมนาคม เคยเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เคยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เคยเป็นอนุกรรมาธิการ พิจารณากลั่นกรอง เรื่องร้องเรียนในคณะกรรมาธิการตำรวจชุดที่ สาม คณะกรรมาธิการการตำรวจ เคยเป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการตำรวจ และเคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายสาโรจน์สามารถ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เบอร์ ห้า พร้อมทีมบริหารได้แก่ นายประเสริฐดำสุด นายเกษมศักดิ์เส้งสุน นายกิติ สัตรัตน์ นางสาวนิชาแก้วหนุย นายอัศดายุทธขุนทอง และนายสงกรานต์จันน้อย โดยกำหนด ห้าสิบห้า นโยบาย เก้า ด้าน เก้า ดี อย่างยั่งยืน ดังนี้ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ดี Smart Economy สอง ด้านสุขภาพดี Healthy สาม ด้านการศึกษาและกีฬาดี Education and Sport สี่ ด้านการท่องเที่ยวดี Natural Tourism ห้า ด้านวัฒนธรรมดี Culture หก ด้านสิ่งแวดล้อมดี Sustainable Environment เจ็ด ด้านเทคโนโลยีดี Digital Transformation แปด ด้านโครงสร้างพื้นฐานดี Infrastructure เก้า ด้านการบริหารจัดการดี Administration ร่วมเปลี่ยน ร่วมสร้างพัทลุงให้ทันสมัย เพื่อให้พัทลุงเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน นายสาโรจน์สามารถ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เบอร์ ห้า พร้อมเอาประสบการณ์ทั้งชีวิต อุทิศให้เมืองพัทลุง ออกมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทีมรักพัทลุง เพื่อพัฒนาบ้านเราให้ยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน